เผยข่าวลือสเปค Xiaomi MIX Flip อาจใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีข้อมูลว่า Xiaomi อาจเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นเล็กอย่าง Mix Flip เพื่อมาคู่กับ Mix โฟร์ ซี ในปีหน้าครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคเผยออกมาเพิ่มเติม และเพิ่มความเป็นไปได้ในการเปิดตัวจริงๆครับ โดยจอมแม่นชาวจีนระบุว่า Mix Flip จะมาพร้อมกับชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ที่เป็นชิปเรือธงของปีนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ลงหลังจากที่ Snapdragon แปด Gen สาม เริ่มใช้งานกันแล้วครับ ทางนี้จอแม่นรายนี้ยังบอกด้วยว่า Xiaomi จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ชิปตัวนี้อีกด้วยเหมือนกัน แต่จะเป็นฝั่งของแท็บเล็ตนะครับ โดยแท็บเล็ตที่จะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง จะเป็น Xiaomi Pad เจ็ด Pro ที่คาดว่าจะใช้หน้าจอแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์พร้อมโมดูลกล้องหลังคล้ายกับ Xiaomi สิบสี่ Series ครับ ส่วนสเปคอื่นของ Xiaomi Mix Flip ได้กล้องหลัง สาม ตัว และสามารถซูม สาม เท่า ผ่านเลนส์ telephoto ได้ครับ